อ่ะมาดูข่าว Tron แล้วกันนะครับ Tron เนี่ยก็ถูก delist ออกจากตัว Binance US เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายคนอยากให้ผมอ่านข่าวนี้นะ ก็อ่านได้ฟังแล้วนะครับ อันนี้คือตามรายงานฉบับของ Binance Feed Beta เลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเหตุผลเนี่ยหลายคนถามผมว่าเหตุผลเพราะอะไรนะครับ ในนี้ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ชัดเจนหรอก เวลาเขาจะเอาใครออกเขาก็ไม่ได้พูดจนน่าเกลียดนะ เขาจะพูดว่าเนี่ยมันเป็น part มันเป็นส่วนหนึ่งของ standard setting process นะครับ คือประมาณว่ามันไม่ได้มาตรฐานนะ มันมี standard บางอย่าง เหรียญไหนที่มันยังไม่ผ่าน standard มันก็จะถูก delist ออกไป ซึ่ง Tron เป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวผมก็ว่า Tron เนี่ยมันไม่ค่อยออร์แกนิกสักเท่าไหร่นะฮะ หลังจาก TVL ที่เราอ่านกันมาตลอดเราเห็นนะฮะว่า Ethereum อันดับ1นะฮะ อันดับ2มันเป็น Tron เฉยเลยนะครับจำนวน DApp อะไรก็ไม่มีนะ แต่มันทำไมมันขึ้นไปได้ขนาดนั้นเป็นอันดับ2 อันดับ3 เป็น Binance อะไรแบบเนี้ยนะฮะ ซึ่ง มันก็ไม่ค่อยออร์แกนิกอะนะ ก็ชัดเจนอยู่มันไม่ค่อยออร์แกนิก มันไม่เห็นจะมีแอปพลิเคชันอะไรบนนั้นเลยนะ แต่ทำไมมัน TVL อะไรมันดูเวอร์วังอะไรกันขนาดนั้นนะ ก็ต้องยอมรับว่าคุณจัสตินเนี่ยเขา ก็เป็นจอมปั่นนะคนหนึ่งนะ แล้วก็มีความสามารถในการเล่นกับสื่อเยอะพอสมควรนะ ก็ไม่เล่นไม่ใช่เล่นๆนะผู้ชายคนนี้นะครับ ท่านเจ้าคุณเนี่ย ก็ดูกันต่อไปแล้วกันนะ น่าจะประเด็นเรื่องพวกนี้แหละ เรื่องของมันยังไม่ค่อยออร์แกนิก มันค่อยๆมีปัญหานะครับ แล้วก็ Tron เนี่ยอาจจะเป็นจุดเขาเรียกว่าชนวนจุดหนึ่งที่จะทำให้รัฐบาลสหรัฐเข้ามาเล่นเขาได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ delist ออกไปจากตัว Binance US ย้ำนะแค่ Binance US Global ยังอยู่ มันอาจจะช่วยได้นะ ไม่ให้โดนเข้ามาตรวจสอบอะไรแบบนี้นะครับ เป็นชนักติดหลัง หลังจากที่มีการ delist นะ ก็มีการ drop ทันทีนะ 6% นะฮะ เราไปดูกราฟกันนิดนึงนะว่า Tron หน้าตาเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็ ร่วงลงมาแหละ แต่ถามว่าเยอะไหมก็ยังอยู่ในกรอบอยู่ เพราะว่ายังอยู่ใน global ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ฝั่ง US เนี่ยลดลงมาแล้วนะ ก็ยังเป็นทิศทางที่ ลง เพราะ BTC มันค้างฟ้าอยู่ไง มันก็เลยลงได้ไม่เยอะนะสำหรับ Tron